สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading ค่ะ คลิปนี้เป็นความรักธาตุดิน by weekly นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสาม มีนาคมค่ะ ธาตุดินได้แก่ราศีพฤษภกันย์มังกร สำหรับวันที่ประจำราศีผู้อ่านจะแนบไว้ให้ใต้คลิปด้านล่างค่ะ การอ่านยึดตามแบบแนวตะวันตกนะคะ แต่สามารถรับชมควบคู่กันไปได้ค่ะ ทั้งลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์และดาวอาทิตย์ เนื่องจาก channel นี้นะคะ เน้นการอ่านพลังงานการ์ดเป็นหลักค่ะ ถ้าหากว่านะคะวันที่ของคุณนะคะ แต่ดั้งเดิมเนี่ย เอ่อ ที่คุณเคย เคย เคยชม The Reader ท่าน ท่านอื่นๆนะคะ ตามแบบไทย อยู่ในราศีสิงห์ก็สามารถชมราศีสิงห์ควบคู่กับราศีกันย์ตามแบบแนวตะวันตกได้เช่นเดียวกันนะคะ ไม่จำเป็นต้องกังวลมาก เพราะการอ่านในแต่ละครั้งเป็น General นะ ขอให้รับชมเพื่อเป็นไกด์ไลน์ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่งค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับคอมเมนต์ที่น่ารักน่ารัก ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่ส่งมาให้ทาง ไลน์ แอด อ่า ของช็อปนะคะ แอดมิน อ่า แคปหน้าจอแล้วก็ส่งมอบข้อความดีๆจากทุกท่านนะคะ มาให้ผู้อ่านเสมอเลยรู้สึกปลื้มใจมากๆค่ะ ที่เห็นแต่ละท่านนะ ได้พบรักแท้ เปลี่ยนทัศนคตินะคะ มุมมองในความรัก แล้วก็คิดบวกนะคะ ทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปหลายๆท่านผู้อ่านดีใจค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ความรักทั่วไปและคนโสด ความรักทั่วไปได้แก่ความรักที่มีประเด็น คนที่มีคนคบคนคุยนะคะ แล้วก็อาจจะมีบางคู่ที่ห่างกันนะคะ ส่วนคนโสดคือคนที่ไม่มีใครเลยในช่วงเวลานี้ค่ะ โอเคค่ะ Stay optimistic ค่ะ Give your relationship a chance. Attraction. ขอข้อความจากความรักค่ะ ข้อความจากยูนิคอร์นค่ะ เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขอทราบความรักทั่วไปและคนโสดธาตุดินค่ะ ขอทราบความรักทั่วไป คนโสดธาตุดินค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ Queen of Wands ตัวเขาเป็น The Chariot Commitment ด้วยกันทั้งคู่นะคะเนี่ยบอกเลย ช่วงอาทิตย์นี้มีแนวโน้มที่ดีค่ะ King of Cups ว้าว อืม ธาตุดินที่รัก เหมือนจะมี choice เข้ามานะคะ ไหนดูตัวเขากันหน่อย Wheel of Fortune เขาก็ไม่ยอมให้คุณไปไหนเหมือนกันนะเนี่ย อืม น่าสนใจ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ Four of Cups อืม คุณต้องตัดสินใจเลือกแล้วล่ะค่ะ ขอดูตัวเขากันหน่อย Nine of Cups ไม่ยอมให้ไปไหนแน่ๆเลย น่าสนใจค่ะ Seven of Wands อืม ธาตุดินคะ ในช่วงเวลานี้เนี่ยมันเหมือนกับทุกอย่างอยู่ในกำมือคุณจริงๆนะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ ผู้อ่านมองอย่างนี้นะ เหมือนกับเอาจริงๆแล้วคุณมีคนที่ดีลอยู่ คุณก็รู้สึกกับเขามากค่ะ เขาเป็น Chariot เขาก็พร้อมที่จะต่อสู้เพื่อความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ แล้วก็ Energy รองลงมาของเขาเนี่ยเป็น Knight of Cups แล้วก็ Wheel of Fortune คนคนนี้ไม่ว่าคุณจะพยายามไปจากเขาแค่ไหนอะค่ะ เขาจะพยายามดึงคุณกลับเข้าไปในชีวิตอยู่ตลอดเวลา เพราะเหมือนกับว่าคุณเป็นความหวังเดียวของเขาในเรื่องราวของความรักนะ ทีนี้เนี่ย Energy ออกมาบอกว่าแม้ว่าคุณจะรู้สึกมากกับคนคนนี้ที่คุณดีลอยู่ แต่คุณยังมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้พบเจอใครใหม่ๆมากกว่า เหมือนกับว่าเวลาเนี้ยนะคะขึ้นมาเป็น Seven of of Wands นะคะ ใครคนนี้ที่คุณดีลอยู่อ่ะ เขายังไม่ได้ตอบโจทย์คุณซะทีเดียวค่ะ และระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ความสัมพันธ์มันเหมือนขึ้นขึ้นลงลง มันดีสักพักเดี๋ยวก็มีเรื่องให้ต้องถกเถียงกัน แล้วก็เขามีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่า อะไรบางอย่างที่ว่าเนี่ยมันเป็นจุดใหญ่สำหรับคุณด้วยนะ ที่มันทำให้คุณรู้สึกว่ามันยังไม่มีความมั่นคงมากพอสำหรับคนคนนี้ มันยังมีความแค่เรื่อยๆไปก่อน แม้ว่าเขาจะพยายามมี commitment แต่เหมือนตัวเขาเองก็ยังมีเรื่องของตัวเขาที่ต้องสะสางอยู่ด้วย ตัวคุณเองในเวลานี้ก็เลยอยู่ในช่วงที่ตัดสินใจ จริงๆแล้วคุณอาจจะมีใครบางคนเข้ามาทำให้หวั่นไหวด้วยล่ะ ชาวธาตุดินนะคะ ใครบางคนที่บังเอิญคุณถูกใจเขา เพราะเขาเป็น King of Cups มีความมั่นคงมากกว่า Knight of Cups ถ้ายังไม่ได้เกิด ผู้อ่านมองว่าในเร็วนี้อาจจะมีใครบางคนเข้ามาทำให้คุณหวั่นไหว สถานการณ์อาจจะสลับกันได้ Vice versa ค่ะ แต่ผู้อ่านก็ยังมองว่าเป็นคุณนะ คุณอาจจะดีลอยู่กับชาวธาตุน้ำเด่นชัดมากเลยค่ะ กรกฎพิจิกมีน คือคุณกับเขาอ่ะ เวลาทุกครั้งที่คุยกันทุกครั้งเนี่ย ก่อนหน้านี้มันรู้สึกดี แต่หลังๆเนี่ย พอได้คุยได้ศึกษากันไปนานๆ เหมือนคุณเริ่มรู้ค่ะว่า เขายังไม่ได้ตอบโจทย์คุณเสียทีเดียวนะคะ มันมี energy ของการต้องพูดคุยกันบ่อยมากๆเลย ในช่วงเวลานี้นะ ระหว่างคุณกับเขา ในช่วงเวลานี้ตัวเขาเองเนี่ย ในเรื่องของการดีลหรือการพูดคุยกับคุณเนี่ย มันก็เหมือนเป็นไปลักษณะที่ว่า ไม่ได้ ไม่ได้คุยกันบ่อยเหมือนเมื่อก่อนด้วยสำหรับบางคู่นะคะ มีเกณฑ์ว่าคุณอาจจะตัดสินใจ เอ่อ ลองเปิดใจดูคนใหม่ๆอะนะคะ คุณเป็น Queen of Wands คุณต้องการความมั่นคงทางความรักมากๆเลยในช่วงเวลานี้ บังเอิญว่าคุณคนนี้ที่คุณดีลอยู่ด้วยเนี่ย เขายังไม่ได้ให้ความมั่นคงในแบบที่คุณต้องการ มันก็เลยเหมือนกับว่าคุณอยากจะลองมองหาอะไรใหม่ๆดูเพื่อตัวคุณเองอะนะคะ อันนี้เป็นแต่เพียงความคิดของคุณในช่วงเวลานี้ล่ะ แต่เร็วๆนี้เหมือนมีเกณฑ์ว่าจะมีใครบางคนเข้ามาในชีวิต Energy ธาตุน้ำสูงมากๆค่ะ แล้วก็ธาตุไฟได้นะคะ เมษสิงห์ธนู แต่ไม่ว่าคุณจะพยายามไปกี่หนน่ะ เหมือนคนคนนี้พยายามจะ bring คุณเข้ามาในชีวิตเขาตลอดเวลาเลย Page of Wands ออกมาบอกว่าเร็วๆนี้คุณน่าที่ได้ตัดสินใจอะไรบางอย่างค่ะ น่าที่จะได้ตัดสินใจอะไรบางอย่างที่มันดีกับตัวคุณเอง แล้วก็มีเกณฑ์ว่าจะตัดสินใจจบกับอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึก รู้สึกว่ามันไม่แมทช์ไม่ตอบโจทย์ประมาณนี้นะคะ อืม Ace of Coin มันคือความมั่นคงในอนาคตนะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้น มีเกณฑ์ว่าจะจบอะไรบางอย่างเพื่อเริ่มอะไรใหม่ๆสำหรับบางท่าน ทีนี้สำหรับคนโสดค่ะ ยินดีด้วย คุณมีเกณฑ์ว่าจะได้พบเจอใครบางคนเข้ามาให้เลือกนะ ถึงสอง choice คนหนึ่งอายุค่อนข้างที่จะเท่าๆกันกับคุณนะคะ แล้วก็ค่อนข้าง friendly ค่ะ มีเพื่อนเยอะ ออกจะเจ้าสำราญนิดหน่อย แต่ไม่ใช่เจ้าชู้ เป็นคนที่มีสังคมสูงนะ เป็นคนที่มีโลกทัศน์ค่ะ ฐานะการงานการเงินดี แต่คนคนนี้เหมือนกับว่าคุณกับเขาอาจจะไม่ค่อยลงรอยกันทางความคิด กับอีก choice หนึ่งคุณจะได้เจอใครบางคนที่จะมีลักษณะเป็นผู้ใหญ่อะนะคะ สุขุมลุ่มลึกนะคะ แล้วก็มี commitment กับคุณมากๆ คุณเองก็รู้สึกถูกใจเขามากๆ มี energy ของชาวธาตุดินได้ด้วยนะคะ พฤษภกันย์มังกร energy ออกมาบอกเลยว่าคุณจะ happy กับคนคนนี้มากเลย แต่คนคนนี้คุณก็รู้สึกชอบด้วย แต่ในท้ายที่สุดอาจจะไม่เลือกนะ คุณคนโสดจะมี choice เข้ามาในเร็วนี้ เป็น เป็นลักษณะนี้ สถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะ ตัวคุณน่าจะเป็นฝ่าย take action ต้องการความชัดเจน แต่ตัวเขาจะลังเลค่ะ จะยังไม่ได้ให้ความชัดเจนอย่างเต็มที่ แต่พอเวลาที่คุณจะตัดความไม่ชัดเจนตรงเนี้ย คือเหมือนเวลาที่คุณจะเริ่มใหม่อะนะคะ เขาก็พยายามที่จะดึงคุณกลับเข้ามาในชีวิตเขา แต่ผู้อ่านมองว่าในท้ายที่สุดนะ ถ้าเขายังไม่ตอบโจทย์ คุณอาจจะตัดสินใจจบค่ะ นะคะ คุณตัดสินใจเลือกทำอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขมากกว่านะคะ ในเวลานี้ Energy ออกมาบอกว่าเป็น stay optimistic ค่ะ positive thinking and fight will bring you romance นะคะ ไม่ว่าคุณจะต้องการอะไรก็ตามนะ ขอให้คุณคิดถึงฝันถึงแต่สิ่งที่คุณต้องการในเชิงบวกนะคะ คิดรู้สึกฟินมากที่สุด ถ้าอยากจะไปต่อกับคนคนนี้เราก็อาจจะลองตั้งเป้านึกถึงวันที่เขาเข้าใจเรา แล้วก็เป็นไปได้ด้วยดี แต่ถ้าเขาไม่เป็นอย่างนั้นนะคะ จักรวาลน่ะจะเหวี่ยงออกไปเพื่อให้คุณได้พบเจอใครใหม่ๆมากกว่า เท่าที่ผู้อ่านมองเหมือนคุณต้องการ commitment จากเขามากเลยค่ะ นะคะ ตัวเขาเองก็พร้อมจะสู้แต่สู้ในแบบของเขาไงคะ คือมันค่อยๆไปแบบเรื่อยๆช้าๆ ถ้าคุณไม่รีบก็ ก็สามารถประคับประคองไปต่อได้ค่ะนะคะ ในแบบที่ค่อยเป็นค่อยไป แต่ระหว่างทางก็อาจจะมีเรื่องของคำพูด ทัศนคติที่ไม่ตรงกัน คุณดีลกับคนที่หัวร้อนง่ายด้วยนะ บางท่านอาจจะดีลกับคนที่หัวร้อนง่ายอะ พูดอะไรไปหน่อยเขาก็แบบขึ้นแล้วอะค่ะ สวิง คุณก็เลยรู้สึกว่าตรงนี้มันไม่โอเคจริงๆ คุณคนโสดผู้อ่านไม่ห่วง เพราะคุณจะได้เจอคนถูกใจที่ละมุนแล้วก็โรแมนติกอยู่แล้ว สถานะไม่ชัดเจนน่ะ ตัวเขายังลังเลใจในเรื่องความชัดเจนอยู่ค่ะ แล้วมันก็อาจจะต้องถกเถียงเรื่องความไม่ชัดเจน แต่ในท้ายที่สุดอะมันจะมีความชัดเจนขึ้นมาในระดับหนึ่งที่คุณอาจจะยังไม่พอใจ คุณก็เลยอาจจะตัดสินใจจบความไม่ชัดเจนด้วยตัวเองก็เป็นไปได้สำหรับบางท่าน แต่ถ้าไปต่อได้ไหม ไปต่อได้ค่ะ แต่คุณก็ต้องรับมือกับอะไรบางอย่างที่มันเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะคะ สวิงอยู่ตลอดเวลา ทีนี้ Energy Angel ออกมาบอกว่า stay optimistic ค่ะ คุณคิดถึงฝันถึงในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ที่อยากจะให้มันเป็น work, work on your partnership นะคะ คนโสดถ้าได้พบเจอใครมีเกณฑ์ออกเดท ก็ทำเดทนั้นให้มัน perfect ตามสไตล์ของคุณที่คุณต้องการนะคะ เพราะการที่คุณมีจุดยืน คุณจะมีเสน่ห์มากๆ ความรักทั่วไปอะนะคะ คุณก็จะต้องนึกถึงอะไรที่ใช่ อะไรที่ชอบไว้เสมอ ถ้าใครคนนั้นเป็นของคุณ energy เขาจะเปลี่ยนเพื่อให้คู่ควรกับคุณ แต่ถ้าไม่ใช่จักรวาลจะเหวี่ยงออกเพื่อให้คุณได้พบเจอใครบางคนที่มีอารมณ์ความรู้สึกดึงดูดถึงกันค่ะ attraction ขึ้นนะคะ บอกเลยว่าคุณน่าที่จะได้เจอใครบางคนที่รู้สึกดึงดูดถึงกันมากกว่าคนคนนี้ แล้วมันจะทำให้คุณต้องกลับมาคิดหนัก ระหว่างคนคนนี้กับคนคนใหม่ที่ตอบโจทย์ได้ดีเหลือเกิน Energy ของคุณธาตุดินก็ขี้สงสารซะด้วยนะคะ Angel ยังออกมาเตือนอีกว่า unrequited love บางทีคนที่คุณคิดว่าใช่นะ นานๆไปอาจจะมองเห็นว่าอาจจะไม่ใช่อีกแล้วก็ได้ อันนี้เป็นคำเตือน จะไปต่อหรือไม่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณนะคะที่รัก อันนี้คือไกด์ไลน์ โอเค สำหรับคนที่ไม่ได้มีปัญหาอะไร มีเกณฑ์ว่าจะได้เดินทางไปท่องเที่ยว คู่รักคู่ไหนนะคะ ที่ไม่ได้มีปัญหา มีเกณฑ์ว่านะคะ คู่ของคุณจะมีเซอร์ไพรส์พาคุณไปท่องเที่ยวในที่ที่คุณชอบนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ว่าอาจจะพูดคุยกันถึงเรื่องอนาคต แล้วก็มีความพร้อมทางด้าน financial พอสมควรนะคะ Wheel of Fortune ออกมาบอกว่า Energy มันจะเปลี่ยนนะ อาจจะมีเกณฑ์การมั่นหมาย มีข่าวดี อาจจะมีการพูดคุยระ ระหว่างผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยกัน สำหรับคู่ที่ไม่มีปัญหานะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเอาคำบทสรุปพร้อมคำแนะนำกันค่ะ ขอทราบ outcome บทสรุปพร้อมคำแนะนำค่ะ Outcome ค่ะ Seven of Gabriel ค่ะ Stand up for what you believe in ถึงเวลาสักทีแล้วค่ะนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นออกมาบอกว่าคุณจะเลือกทำในบางสิ่งบางอย่างที่คุณมีความเชื่อว่ามันจะทำให้คุณมีความสุขมากกว่า ผู้อ่านมองว่าคุณกำลังจะตัดสินใจเลือก และเลือกหนทางที่มันใช่ และมันทำให้คุณมีความสุข นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับตัวคุณค่ะ บทสรุปออกมาบอกว่าเป็น King of Raphael นะ Yes, it is safe to trust ค่ะ คุณจะได้พบเจอใครบางคนที่หนักแน่นมั่นคงในความรักมากๆเลยคุณคนโสดคะ สถานะที่ไม่ชัดเจน ผู้อ่านมองว่าจะชัดเจนในระดับหนึ่งนะ แต่มันอาจจะยังไม่ถึงขั้นที่คุณต้องการ แต่มันก็เป็นไปในแนวโน้มที่ดีค่ะ สำหรับความรักทั่วไปผู้อ่านมองว่าคุณกำลังพิจารณาใครคนนั้นอย่างละเอียด คำแนะนำออกมาบอกว่าพิจารณาดูให้ละเอียดนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนค่ะ เพราะคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกนะคะ โอเค Eight of Ariel ออกมาบอกว่าในบางครั้งคุณก็พยายามที่จะไปจากไปจากสถานการณ์ตรงนี้นะ เพราะว่าจริงๆแล้วผู้อ่านมองว่าเหมือนตัวคุณรู้ค่ะนะคะ เหมือนตัวคุณรู้ว่าคนที่คุณดีลอยู่เนี่ยตอบโจทย์คุณมากน้อยแค่ไหน แต่ทีนี้ด้วยความที่ยังไม่ได้ไปเพราะความผูกพันมากกว่า ก็ให้เวลากับตัวเองแล้วก็ให้เวลากับเขาค่ะ ในท้ายที่สุดปลายทางอ่ะ Universe จะ จะทำอะไรบางอย่างอย่างที่ผู้อ่านบอกอะ มันจะมีอะไรบางอย่างทำให้คุณได้รู้นะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้แล้วก็อาจจะมีการได้เริ่มต้นใหม่ก็เป็นไปได้ค่ะ สำหรับธาตุดินนะคะ Energy หนนี้เหมือนคุณจะเป็นฝ่าย control ความสัมพันธ์นะคะ สถานการณ์อาจจะสลับกันได้แต่ผู้อ่านก็ยังมองว่าเป็นคุณค่ะ โอเค ยูนิคอร์นออกมาบอกว่า hello and goodbye ค่ะ ทักทายกับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาและ say goodbye กับอะไรเดิมๆที่มันไม่ได้ตอบโจทย์นะคะ You will soon see that this change will make things better คุณจะพบเจอกับการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่ทำให้ชีวิตคุณนะคะ ที่ทำให้ความรักของคุณนะคะ สวยงามแล้วก็ดีกว่าที่เป็นอยู่นี้ค่ะ ข้อความจากความรักนะคะ Action ค่ะ คุณจะต้อง take action นะคะ เพื่อตัวคุณเองนะคะ ผู้อ่านอยากจะแนะนำอย่างนี้ค่ะว่าให้คุณฟังเสียงหัวใจของตัวเองนะคะ ว่าอะไรมีความสุขที่สุด ตามกลิ่นของความสุขนั้นไป ตามหัวใจของคุณไปค่ะ เพราะเรื่องของความรักไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องไปเกรงใจความรู้สึกของใคร คนที่คุณจะต้องนึกถึงคือตัวคุณเองและใจของคุณเอง ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้มากๆนะคะ สำหรับธาตุดินทุกๆท่านนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ